สวัสดีครับ ผมชาลี ฝีพระหัตถ์ นะครับ มาใช้ชื่อนี้แล้วนะครับ ไม่ ไม่อานุภาพเลยครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ จะมาพูดถึง ศาสนศาสตร์ แก่นแท้ของพระเจ้า ก็อันที่จริงถ้าเป็นศาสนศาสตร์ระบบเนี่ย ศาสนศาสตร์ระบบ เขาก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ ว่าอันนี้คือแก่นแท้ของพระเจ้า อันนี้คือพระลักษณะของพระเจ้า และอันนี้คือธรรมชาติของพระเจ้า คือเขาจะจัดเป็นระบบ แต่ผมจะ รวบทั้งหมดนะครับ รวบทั้งหมดโดยการที่ว่า ทั้งแก่นแท้หรือพระลักษณะของพระเจ้าผมจะ ให้อยู่ในโซนหรือหมวดเดียวกันนะครับ ก็มีด้วยกันทั้ง สรุปด้วยด้วยกันทั้งสิบสองข้อ นะครับสิบสองเรื่อง สิบสองพระลักษณะหรือว่าแก่นแท้ของพระเจ้า แต่ผมคงจะพูด ทีละหัวข้อเท่านั้นนะครับ จะพูดทีละหัวข้อ ก็ ผมจะตั้งสถาบัน และผมจะเริ่มสอนนะครับผมจะเริ่มแบ่งปันดีกว่านะครับ เริ่มแบ่งปันความรู้ ซึ่งได้เรียนมาจาก พระเจ้าโดยตรงนะครับ ก็จะพูดถึง พระลักษณะของพระเจ้าแล้วก็ ศาสนศาสตร์เรื่องพระลักษณะของพระเจ้าแล้วก็ แล้วประวัติศาสตร์ในเรื่องกษัตริย์ของอิสราเอล ทั้ง ถ้ารวม รวมทั้งแยกเป็นสองอาณาจักรแล้วก็ไม่ได้แยกรวมกันก็เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดองค์นะครับเพราะว่า ถ้าเกิด ถ้ารวมถ้าเกิดแยกเป็นแยกถ้าเกิดแยกนะแยกถ้าเกิดแยกอิสราเอลตอนเหนือ ก็มีสิบเก้าพระองค์ นะครับ ถ้าอิสราเอลตอนใต้คือยูดาห์ นะครับก็ในเยรูซาเล็มเนี่ยก็มีสิบเก้าพระองค์รวมแล้วก็ เป็นสามสิบแปดพระองค์แล้วก็มาบวก ดาวิด โซโลมอนแล้วก็ ซาอูลก็เป็นสี่สิบ เอ็ด นะครับสี่สิบหนึ่ง พระองค์นะครับ ต้องแยกเป็นอย่างนี้เพราะว่า โซโลมอนซาอูลและดาวิดเนี่ยยังไม่แตกเป็นสองอาณาจักรนะครับ ก็จะมีศาสนาประวัติศาสตร์เรื่องนี้จะแบ่งปันแล้วก็หมวดของผู้พระวจนะผู้เผย พระวจนะ แล้วก็หมวดสาวก แล้วก็ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับมีหลายหมวดนะครับผมจะเริ่ม แบ่งปันสอน หรือว่าแบ่งปันแบบนี้นะครับ เพื่อจะ ไม่ซ้ำ ไม่ให้ซ้ำกับ ใครแล้วก็ ไม่ไม่ให้เหมือนใครนะครับ ผมจะ ผมเลยตั้งสถาบันของผมเองอันเนี้ยนะครับ สถาบัน มหาลัยจีซัสนี่กระแดะหน่อยนะครับ มหาลัยจีซัส <laughs> นะครับ นะครับ ก็มีพระองค์ผู้ทรงเป็นตรีเอกภาพ นะครับ มีผู้ทรงเป็นตรีเอกานุภาพหรือตรีเอกภาพถ้าให้ ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นประธานเป็นผู้อำนวยการ แล้วก็เป็นครูเป็นครูสอน ให้ให้รู้ถึงพระวจนะแล้วสิ่งที่ผม จะพูดและแบ่งปันเนี่ย ก็ล้วนแต่ได้รับ การสำแดงจากองค์พระผู้เป็นเจ้าภาษากรีกก็ วิวรณ์นะครับวิวรณ์ก็แปลว่าสำแดงเปิดเผยนะครับได้รับการสำแดงเปิดเผยจาก พระเจ้านะครับ ก็ ช่วงโควิดนี้ได้เรียนกับพระเจ้าอย่างใกล้ชิด ได้ศึกษาพระวจนะกับพระเจ้าอย่างใกล้ชิด นะครับแล้วก็ได้ทูลขอสติปัญญาความรู้ความเข้าใจนี้จากพระเจ้า นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ บางทีก็อาจจะหา แหล่ง มาอ้างอิงบ้างนะครับ แต่ ล้วนๆของผมก็คือ ได้รับ จากองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงนะครับ โดยตรงนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ต้องการการสนับสนุนจากพี่น้องที่ ได้ฟังได้ได้ได้ศึกษาร่วมกันกับผมเนี่ยนะครับ ก็ ไม่มีรายได้ จากที่ไหนแหล่งไหนก็มีจาก มีพี่น้องท่านหนึ่งก็ถวาย ให้ ดูแลผมอยู่ นะครับก็เลยอยากจะ ถ้าพี่น้องคนไหนอยากจะช่วยผม คนละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้เดี๋ยวให้เด็ก ทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับทิ้งลิงก์อ่า เลขที่บัญชีไว้ให้นะครับ โอนมาให้ก็ได้นะครับคนละสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่นะครับ ก็เหมือนกับว่าได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟ หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรก็ ไม่ผมจะไม่ทำเหมือนกับ หลายๆคนเขาทำคือ ถ้าไม่ไม่เสียเดือนละร้อยห้าสิบหรือร้อยสามสิบอะไรเงี้ยก็จะเข้า ฟังตรงนี้ไม่ได้เรียนตรงนี้ไม่ได้ก็ได้ คือไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้กิน ไม่ได้นั่นหัวกะทิอ่ะกินแต่ อ่า ของที่จะทิ้งแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ทุกคนเข้ามาฟังได้ เข้ามา รับรู้ เรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับผมจะทำคลิป ตั้งใจทำเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าที่ห่างหายไปมีคน แซวมาว่า ผมคงเป็นคนชอบสอนจริงๆผมไม่ชอบสอนนะครับผมชอบเทศมากกว่านะครับเพราะสอนนี่มันต้องมีข้อมูลแน่น นะครับ แต่ผมไม่ชอบสอนผมชอบเทศนามากกว่านะครับ เทศนาแบบ เจาะใจกันเลยนะครับแต่มาสอนมาสอนเนี่ยมันต้องหาข้อมูล อะไรหลายหลายๆอย่างเลยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบสอนหรอกผมแต่ที่มาแบ่งปันวันนี้ก็ไม่ถือว่าสอนนะครับผมถือว่า ก็เป็นหลักเพราะว่า ผมจะที่ที่ผมจะแบ่งปันแต่ละหัวข้อแต่ละเรื่องเนี่ย เราสามารถเอาไปใช้งานจริงได้เลยเอาไปแบ่งปันในกลุ่ม ของเราหรือว่าเอามาเทศนาก็ได้นะครับ นะครับผม ผมจะเป็นการแบบนี้มากกว่านะครับ เอาละ ผมเริ่มหัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับนะครับ ก็น่าจะ มีทั้งหมดสิบสองหัวข้อพระลักษณะของพระเจ้าอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่า แก่นแท้ของพระเจ้า พระลักษณะของพระเจ้าเนี่ยถ้าศาสนศาสตร์ระบบเนี่ยเขาจะแยกไปเป็น หมู่หมู่ แยกกันไปเป็นหมวดหมวด นะครับ เป็นระบบระเบียบแต่ผม แต่ผมจะไอ้นี่ นะครับผมรวบ รวบอย่างเดียวครอบครอบคลุมไปเลยทีเดียวนะครับ ในพระลักษณะของพระเจ้าหรือแก่นแท้ของพระเจ้านั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็รวมแล้วก็มีสิบสอง หัวข้อหรือว่าถ้าเป็นนักเทศนาก็บอกสิบสองประการ นะครับเอาละแต่ผมจะวันนี้ก็คลิปที่หนึ่งนี้ผมก็จะแบ่งปันในเรื่องพระลักษณะแรกของพระเจ้าหรือว่าแก่นแท้ แรกของพระเจ้าก็คือ พระเจ้าเราเป็นองค์พระวิญญาณ พระเจ้าเราเป็นองค์พระวิญญาณทำไมผมทำไมแก่นแท้และศาสนศาสตร์ระบบ จึงบอกว่าพระเจ้าของเราเป็นองค์พระวิญญาณ นะครับอันนี้ผมก็ได้ เขาก็มีข้อมูลของเขาแต่ผมก็เอาข้อมูลในพระคัมภีร์ล้วนๆนะครับ อย่างถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่หนึ่ง นะครับเริ่มต้นเนี่ยก็บอกว่า พระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้นนะครับนี่ก็เริ่มต้นว่าพระองค์เป็นพระวิญญาณแล้วใช่ไหมพระองค์ก็บอกพระองค์เองว่าพระองค์เป็นองค์พระวิญญาณ เป็นพระวิญญาณปกอยู่เหนือน้ำนั้นใช่ไหมครับ แล้ว อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องราวของท่าน อาสา นะครับกษัตริย์ ทางยูดาห์ นะครับซึ่งเป็น ปู่ของเขาก็คือ เลโหโบอัม พ่อของเขาก็คืออาบิยา และ ตัวเขาก็เป็นผู้เป็นลูกเนี่ยก็คืออาสากษัตริย์อาสานะครับแต่ผมก็คงไม่ลงรายละเอียดเรื่อง เรื่องกษัตริย์เท่าไหร่เพราะว่าไว้ถึงหมวดสอนเรื่องกษัตริย์แล้วผมถึงจะพูดถึงกษัตริย์ ทีละพระองค์พระองค์ว่า ท่านเป็นยังไงแล้วก็ประยุกต์ใช้กับชีวิตเราอย่างไรนะครับ กษัตริย์ อาสาก็ เมื่อท่านได้ขึ้นปกครองก็อยู่อย่างสงบสุข นะแล้วก็มีช่วงหนึ่งก็มีถูกการลุกลาน อ่า ถูกการลุกลานจากพวก คูดพวกอะไรพวกนี้นะครับ อ่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรนะครับก็ พระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าก็ สวมทับท่านผู้หนึ่ง นะครับชื่อ อาซาริยาเห็นไหมอาซาริยาพระวิญญาณของพระเจ้าก็สวมทับอาซาริยาแล้วอาซาริยาก็เทศนาเผย คำพยากรณ์ให้กับ อาสาได้รู้ได้เห็นว่าพระเจ้าจะช่วยเหลืออย่างไร และจะเอาชนะ ชาวพวกที่จะมาลุกรานได้อย่างไรเนี่ยไหมก็คือนี่ก็ยืนยันว่าพระเจ้าเราเป็นองค์พระวิญญาณนะครับ และอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือลูกของท่านอาสาก็คือ เยโฮชาฟัต เยโฮชาฟัตก็เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าแล้วก็ รักพระเจ้ามาก นะครับ ท่านก็ถูกลุกลานเหมือนกันนะครับ ถูกลุกลานเหมือนกันท่านก็ร้องทูลอธิษฐานทูลขอพระเจ้านำชนชาติอิสราเอลขออภัยนำชนชาติยูดาห์นะครับยูดาห์เผ่ายูดาห์เผ่าเบนจามินนะครับมีแค่สองเผ่าในในในตอนใต้นะครับก็อธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าก็สวมทับ พระวิญญาณของพระเจ้าก็สวมทับคนหนึ่งนะครับชื่อว่า ยา <coughs> ขออภัยนะครับ ห้องแอร์มันเย็นแล้วก็มันก็จะเกิดการไอนะครับ <coughs> พระวิญญาณของพระเจ้าก็มาสวมทับ ยาฮาซีเอล ยาฮาซีเอลนะครับ <coughs> ก็พระวิญญาณของพระเจ้าก็มาสวมทับคนนี้ให้เผยพระวจนะ คือเผยคำพยากรณ์ว่า ให้กำลังใจว่าจะต่อสู้และเอาชนะศัตรูอย่างไรนะครับ นั่นก็คือหลักฐานหนึ่ง อ่าผมผมยกตัวอย่างจริงๆมีมากกว่านี้นะครับผมก็แต่ผมค้นหาใจความ ที่หลักๆแค่ตรงเนี้ยนะครับจริงๆก็มีในพระธรรมอิสยาห์อะไรก็มีนะครับที่จะพูดถึงเรื่องพระวิญญาณของพระเจ้าทีนี้ผมเรามาดูหลักการยืนยัน ที่แบบนั่นชัด กระชับแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ก็คือครั้งหนึ่งในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ที่พระเยซูคริสต์ได้ สนทนากับหญิงชาวสมาเรีย และหญิงชาวสมาเรีย ก็คือคงจะไม่พี่น้องก็ไปเปิดอ่านดูนะครับก็คุยกันยังไงทักทายกันยังไง แล้วพูดกันได้เรื่องเรื่องอะไรนะครับแล้วผมก็มาขอมายกตัวอย่างในข้อที่ ยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่พระเยซูคริสต์บอกกับหญิงนั้นว่าพระเจ้าของเราเป็นองค์พระวิญญาณ ผู้ที่นมัสการพระเจ้าจะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์พระวิญญาณและพระองค์ก็จะแสวงหาผู้ที่นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะครับ แม้กระทั่งพระเยซูก็ยังบอกว่าพระองค์นั้นเป็นองค์พระวิญญาณนะขอบคุณพระเจ้านะครับ พระลักษณะของพระเจ้าพระลักษณะที่หนึ่งนี้หรือแก่นแท้แรกนี้ก็คือว่าพระเจ้าของเราคือองค์พระวิญญาณ และคำว่าพระวิญญาณนี้ก็เป็นอมตะ ใช่ไหมก็คือเป็นอมตะเช่น พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยผงคีรี นะครับผงคีรีดินเราเราไปอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่สองและพระเจ้าระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิตลมปราณตรงนี้ก็พูดถึงวิญญาณ พูดถึงสิ่งอารมณ์หายใจสิ่งมีชีวิตก็คือแล้วก็พูดมีความหมายว่า วิญญาณด้วย นะครับ <coughs> เมื่อพระองค์ทรง เห็นว่า ว่ามนุษย์พระองค์เป็นองค์พระวิญญาณมนุษย์เนี่ย ก็มีวิญญาณด้วยแล้ววิญญาณนี้ก็หมายถึงว่าอมตะ อ่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นองค์พระวิญญาณก็คือวิญญาณนี่ก็หมายถึงว่าอมตะ นิรันดร์ไม่มีวันตายไม่มีวันดับไม่มีวันสูญสิ้น จริงไหมนะครับก็ พระองค์เริ่มต้นพระองค์ก็บอกว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระวิญญาณและทรงปกคลุมอยู่เหนือน้ำนั้นนะครับ นะครับเป็นนั้นเป็นอมตะ และวิญญาณของมนุษย์คนเราเนี่ย เมื่อเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็เกิดแก่แล้วก็ตายไปนะครับร่างกายก็ ถูกเผากลายเป็นขี้เถ้ากลายเป็นดินแต่วิญญาณยังอยู่อมตะ วิญญาณนั้นจะไม่ตาย และไม่มีใครทำลายวิญญาณนั้นได้อย่างที่พระเยซูคริสต์บอกว่าอย่าไปกลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่ร่างกาย นะแต่ให้กลัวกลัวผู้ที่ฆ่าได้ทั้งร่างกายและจิตและวิญญาณก็คือพระเจ้าเพราะว่ามนุษย์ประกอบด้วยสามอย่างใช่ไหมล่ะประกอบด้วยสามอย่างว่า หนึ่งร่างกายสองจิตใจสามวิญญาณจิตวิญญาณนั้นร่างกาย แตกสลายกลายเป็นดินไปเมื่อเมื่อร่างกายสิ้นลมไปแล้วหัวใจมันก็ดับสิ้นไปด้วยแต่วิญญาณไม่ได้ดับไปเพราะวิญญาณนั้นอมตะ นะนั้นพระเจ้าของเราก็เป็นองค์พระวิญญาณและพระองค์เป็นอมตะ และมีคนเคยให้ภาพของพระเจ้าว่าคือพระเจ้าเป็นองค์พระวิญญาณเนี่ยเป็นแต่เพียงแต่พลังงานเขาคงคิดว่าพระเจ้าคงเป็นแต่เพียงแค่ว่าพลังงานเป็นพลังงานไฟฟ้าที่มีแต่พลังงานที่มีแต่ความแรง อ่าเมื่อใครโดนไฟช็อตไฟดูดเนี่ยปึ๊บปึ๊บเนี่ยเขาคิดว่าพระเจ้าพระวิญญาณเนี่ยเป็นแต่พลังงาน หรือไม่ก็เป็นแต่เหมือนพายุ พายุที่หมุนหมุนหมุนแล้วก็ทำลายบ้านช่องให้พัง อ่า หรือว่าเป็นคลื่นสึนามิที่เป็นคลื่นมวลน้ำใหญ่แล้วก็ซัดเกาะจนพังเสียหายไปหรือว่าหรือว่าเป็น ไฟที่เผาผลาญแบ่งอย่างที่ประเทศอ่าประเทศอะไรเนาะประเทศ อ่าอย่างที่ประเทศของเอ่อสเปนที่ ลาวาภูเขาไฟมันมันไหลหลั่งไหลออกมาเหมือนสายธารน้ำอ่ะนะมันได้ กระทุขึ้นมาแบบนั้นนะครับเป็นแต่พลังงานเขาคิดว่าพระเจ้าเราเป็นพลังพระวิญญาณเป็นพลังงานเหมือนกระแสไฟฟ้าเป็นพลังงานเหมือนคลื่นสึนามิเป็นพลังงานเหมือนลมพายุที่แรงกล้าหรือว่าเป็นพลังงานเหมือนคลื่น ผมรวบรวมเป็นพลังงานหมดเลยนะครับ หรือว่าลาวาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พระวิญญาณของเราเนี่ยพระองค์ทรงนอกจากพระเจ้าของเราซึ่งเป็นองค์พระวิญญาณเนี่ย นอกจากอมตะแล้วพระองค์ก็ยังเป็นบุคคลด้วย เพราะคือ พระองค์เราเป็นบุคคลพระองค์รู้สึก พระองค์มีความรู้สึกนะผมพูดแบบภาษาบ้านๆรู้สึกเสียใจเหมือนกันรู้สึก เสียใจรู้สึกเศร้าใจรู้สึก กลุ้มใจแล้วก็รู้สึกโมโหโกรธเหมือนกันนะครับอย่างที่อิสราเอลได้เจอ หลายๆแล้วก็พระองค์ก็น้อยใจเหมือนกันนี่คือความเป็นบุคคลไงพระพระวิญญาณก็เป็น บุคคลด้วยไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่พลังงานอย่างที่ หลายคน เข้าใจหรือว่าหลายคน คิดแต่พระองค์พระพระพระเจ้าของเราองค์พระวิญญาณเนี่ยพระองค์ก็ เป็นบุคคลด้วยที่พระองค์รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่พระองค์เนี่ยได้ช่วยชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์มาและแล้วก็มาบ่นมาว่าต่อพระเจ้าอย่างงู้นอย่างนี้นะพระองค์ก็เสียใจเหมือนกันนะครับ พระองค์ก็เสียใจที่มนุษย์ได้ไปกราบไหว้อย่างครั้งหนึ่งเนี่ยผมยกตัวอย่าง พระองค์ก็น้อยใจแล้วพระองค์ก็ น้อยใจเหมือนกันแล้วก็ เหน็บแนมเป็นด้วย นะ เหน็บแนมเป็นด้วยอย่างยกตัวอย่างเช่น เลโหโบอัม เลโหโบอัมเนี่ย ก็แรกๆก็รักพระเจ้าดีก็หลังๆก็ไปกราบไหว้รูปเคารพไปพาชนชาติ ของเขาเนี่ย ไปกราบไหว้นมัสการพระอื่นที่ไม่ใช่ พระเยโฮวานะครับ ตอนนี้ก็ถูกชิชักอ่านะครับชิชักกษัตริย์อียิปต์เนี่ยได้มาลุกลาน แล้วก็จะมาถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็เลยรู้สึกกลัว รู้สึกจะทำยังไงดีศัตรูมันมาประชิดมาอยู่หน้าบ้านแล้วโอบล้อมหมดแล้ว ในทันใดในทันใดนั้นก็มีผู้เผยพระวจนะแล้วคือเขาก็ร้องเรียกหาพระเจ้ากันนะนะ พระเจ้าก็ส่งผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งมาชื่อ เชเมอานะครับ ส่งเชเมอาขึ้นมาเมื่อส่งเชเมอาขึ้นมาแล้ว เชเมอาก็ยืนประกาศกับพระเจ้าว่าพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของพวกเรา พระองค์ได้ยินหมด แต่พระเจ้าเนี่ย รู้สึก ว่า พระเจ้าพวกเจ้าทิ้งเราก่อนเนี่ยพระเจ้าเริ่มน้อยใจแล้วพวกเจ้าทิ้งเราก่อนเราก็ทิ้งเจ้าบ้างเห็นไหม พระเจ้าบอกว่าเมื่อเจ้าทิ้งเราก่อนเราก็ทิ้งเจ้าบ้าง อ่าเห็นไหมนี่พระเจ้านี่ก็ยังมีความเป็นก็ยังมีความน้อยใจแล้วก็เหน็บแนมแบบเหน็บแนมก็มีก็ว่าอ่าพวกพวกเจ้าเวลามีความทุกข์ก็ร้องเรียกหาเราอ่าทำไมไม่ไปร้องเรียกหาพระบาอัลเล่าทำไมไม่ไปร้องเรียกหาอ่าเจ้าแม่เสาอาศิราเล่าทำไมไม่ไปร้องเรียกหาพระนึงเล่ามาเรียกหาเราทำไมนะพระเจ้าเราก็ยังเหน็บแนมเป็นแล้วก็น้อยใจเป็นงั้นเพราะอะไรเพราะเพราะวิญญาณของพระเจ้าพระองค์ไม่ไม่ได้เป็นแต่พลังงานไม่ได้เป็นพลังงานพระองค์เป็นองค์พระเจ้าเป็นองค์พระวิญญาณเป็นอมตะแล้วพระองค์ก็ยัง มีความเป็นบุคคลด้วย อย่างเช่นว่าพระองค์ก็มีความ อ่าโกรธก็ลงโทษก็มีอย่างเช่น ครั้งหนึ่งดาวิดได้ทำผิด หลายๆอย่างเราก็รู้ว่าดาวิดทำผิดอะไรบ้างนะครับ แต่จะไม่พูดถึงเรื่องความผิดอะไรของดาวิดเพราะว่าเรายังไม่พูดถึงเรื่องกษัตริย์ผมจะพูดถึงยกตัวอย่าง ว่า แล้วพระเจ้าก็เลยใช้ผู้เผยพระวจนะ นาธานเนี่ย นะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะนาธานมาหาดาวิดแล้วก็บอกกับดาวิดว่า พระเจ้าจะลงโทษนะ ให้เลือกสามข้อข้อที่หนึ่ง เจ้าจะให้แผ่นดินแห้งแล้ง กันดารสามปี หรือว่าข้อที่สอง เจ้าจะ ตกอยู่ในมือของศัตรูหรือให้ศัตรูไล่ล่าสามเดือน หรือว่า เจ้า จะให้เกิดการโรคระบาดสามวันอ่า ให้ดาวิดเลือกดาวิดก็เลยบอกว่าขออยู่ขออยู่ใต้ อยู่ในอุ้มมือของพระเจ้าอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้าดีกว่าดีกว่าไปอยู่ใต้อำนาจของมนุษย์ นะเนี่ยพระเจ้าก็ยังโมโหมาโกรธที่ ไม่เชื่อฟังดื้อ นะดื้อรั้นทำผิดก็ต้องลงโทษบ้างนี่คือพระเจ้าก็มีความเป็นบุคคลเห็นไหม อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เราเห็นพอสังเขปนะครับ ให้เราเห็นพอสังเขปฉะนั้นพระลักษณะที่หนึ่งนั้นก็คือพระเจ้าของเราเป็นองค์พระวิญญาณนะครับ แล้วผมก็ได้อธิบายไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปประยุกต์ใช้เอาไปใช้ไปสอนในกลุ่มของเราก็ได้เอาไปเทศนา เอาไปสั่งสอนที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแล้วแล้วพี่น้องก็ไปต่อยอดเอานะครับผมก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพประมาณนี้นะครับแล้ว คลิปต่อไปก็อย่างที่บอกนะครับจะมีทั้งสิบสองพระลักษณะของพระเจ้าที่ ที่เราจะได้รู้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับนั้นลักษณะที่หนึ่งก็คือพระลักษณะที่หนึ่งหรือว่าแก่นแท้ของพระเจ้าที่หนึ่งนั้นก็คือพระเจ้าของเราเป็นองค์พระวิญญาณนะครับงั้นเราพบกันคลิปหน้านะครับ ผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมอย่างที่บอกไว้ตอนต้นเดี๋ยวจะให้เด็กทิ้งลิงก์เลขที่บัญชีเอาไว้ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะสนับสนุนผม นะครับก็โอนเข้าบัญชีนั้นได้นะครับ ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ